บัดนี้องค์พระมหากษัตริย์เดมังยีพร้อมด้วยเจ้ามังลายนั้นประลองฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวน แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นทันใดนั้นได้มีสายอสุริบาทฟาดลงมาระหว่างองค์กษัตริย์เดมังยีและเจ้ามังลาย
ฟ้าผ่า เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ทำไม มองดูฟ้า ผ่าพาง กลางสาย ชน
นี่กลางวันแสกๆยังมีอสุริบาทผ่าลงมาได้ไม่น่าเชื่อเลย
อ่อนคน ตื่นตัน ให้หวั่นไหว
เราไม่เป็นไรนะ
ดวงใจข้าเตลิด เกิดอะไร ให้แปลกพระไทย ลังเล เด มัง
พระองค์เป็นไรหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ราชครู